ตอนนี้เราก็วางเพลาลอยให้กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพลาลอยแขน 31 นะครับ เป็นเพลาลอยงานสร้างใช้กระทะล้อขอบ 15 นะครับ คันนี้เป็น All New 2024 นะครับ เราจะพาเพื่อนๆมาดูช่วงล่างกันนิดนึง คันนี้ใช้แหนบ 10 ล้อนะครับ ทำทรงเตี้ยใช้แหนบ 10 ล้อข้างละ 4 แผ่นนะครับ แหนบชุดบนจะมีแหนบ2งอข้างละ 1 แผ่นนะครับ แหนบชุดบนเราจะใช้ประมาณ 3 ชิ้น นะฮะ ชุดนี้ก็จะมีโช้คนะครับ ใช้โช้คแกน 20 มิล 1 คู่นะครับ แล้วก็จะมีเหล็กรัดแหนบ เป็นแหนบแบบมีสกีนะครับ ป้องกันไว้ ไม่ให้สแลกขาดได้นะครับ ใส่กล่องโหลดนิดนึงนะครับ เพลาลอยเส้นนี้ก็จะเป็นเพลาลอย เสื้อ ตัดต่อนะครับ ก็คือเอาแขน L มาชนกับเสื้อเดิมนะครับ ดาม ให้หนาแข็งแรง นี่ฮะประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับ วางเพลาลอยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรากำลังจะเอารถออกไปลองวิ่งดูนะครับ เกี่ยวกับเรื่องระบบ ABS นะฮะ โอเค สวยงามครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเอารถออกไปลองดูนะครับ ตรงเตงหลังเปลี่ยนเป็นตรงเตง4นิ้วนะครับ ใช้ตรงเตง4นิ้ว ใส่กล่องโหลดประมาณ1นิ้วครึ่ง นี่ครับ ประมาณนี้ ของลูกค้าเขามีจัดทรงมาแล้วนะครับ ย้ายหูแหนบมาเรียบร้อย แหนบ2งอใช้ของ3เม็ดนะครับ แหนบ10ล้อใช้ของพีโมนะครับ เป็นแหนบพีโม แหนบ10ล้อครับ โอ้โห เดี๋ยวรถลงมาจากคอยแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูทรงกันนิดนึงนะครับ เป็นเพลาลอยขอบ15นะครับ นี่ฮะ สวยงาม ล้อก็ไม่ออกนะครับ เพลาลอยแขน31ล้อไม่ออก ให้ดูเสื้อเพลาอีกรอบนึงครับนี่ฮะ สวยงามนะครับ ดามแข็งแรง สวยงาม เดี๋ยวเราเอาออกไปลองขับขี่กันดูนะครับ อ่ะโอเคเอาลง ฮะช่วงล่างก็ประมาณนี้นะ มาดูทรงกันนิดนึง สำหรับรถชอบย่อนะครับ แล้วก็อยากจะแบกได้ ช่วงยืดหยุ่นเราน้อยเราก็ต้องใช้แหนบหนา นะฮะ แหนบ10ล้อจะตอบโจทย์ครับ ทรงก็จะประมาณนี้ ให้ดูนะครับ ลูกค้าขอเตี้ยๆนิดนึง แถมแถมแถม <laughs> ก็ย่อนะครับย่อพอสมควรนะฮะให้ดูครับ ประมาณนี้นะ ช่วงล่าง เดี๋ยวเราจะไปลองเกี่ยวกับเรื่องระบบ ABS นะครับ ช่วงล่างก็จะเตี้ยๆย่อๆ เห็นไหมครับ ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลูกค้าจะไปติดถุงลมนะครับ คันนี้ลูกค้าจะไปติดตั้งถุงลมด้วย เพราะว่าวิ่งรถเบานั้นลูกค้าจะดันเอาถุงลมดันให้รถลอยขึ้นมามากกว่านี้ประมาณ 1 นิ้วนะครับ เมื่อถุงลมดันรถลอยขึ้นมาประมาณ 1 นิ้วแล้วเนี่ยนะครับ ก็จะเหลือช่วงยืดหยุ่นเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้ที่เราทำทรงแหนบให้เป็นแบบนี้นั้น ซึ่งเราทำเผื่อไว้นะครับ ในอนาคตลูกค้าก็จะไปใส่ถุงลม และลูกค้าก็ต้องการรถย่อด้วย นะฮะทรงก็จะแค่ประมาณนี้ครับ นี่ฮะทรงเตี้ยๆนะครับ เป็น FC มาจากจังหวัดกระบี่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกัน ตอนนี้เราก็มาลองรถนะครับ ให้ลูกค้าขับ ลองรถดูนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องไฟ ABS นะครับ ไฟ ABS ไม่โชว์นะครับเห็นไมค์ขึ้นตามปกติ คันนี้วางเพลาลอยแขน 31 ครับ เป็น Isuzu All New ปี 2024 ครับ คันนี้ยังใหม่ป้ายแดง วิ่งได้ตามปกติครับ โอเค เดี๋ยวลูกค้าเดินหน้าเข้าได้เลยครับ เราทำรถกันวันนี้ก็มืดหน่อยนะฮะ เสร็จเรียบร้อย ไฟไม่โชว์นะครับ วิ่งได้ตามปกติ นี่ครับให้ดูครับ โอเค ก็สำหรับช่วงล่างก็จะเตี้ยนิดนึงนะฮะสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าต้องการได้เตี้ยแล้วก็แบกได้นะครับ ระดับ 4 ตันนะคันนี้เดี๋ยวต้องแจ้งให้ฟังก่อนว่าลูกค้าต้องการเอาไปใส่ถุงลมนะครับ เมื่อใส่ถุงลมแล้วเนี่ยนะครับรถก็จะสูงขึ้นมานิดนึง เพราะว่าลูกค้าจะใช้ เวลาวิ่งรถเบาๆเนี่ยจะใช้ถุงลมเอามาดันรถขึ้นนะครับ เพื่อให้วิ่งนิ่มขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใส่ถุงลมนะครับ แหนบที่ใกล้ชิดกันเนี่ยมันจะทำให้รถแข็งนะฮะพอเราเซตแหนบให้มันใกล้ชิดกัน ลูกค้าต้องการให้แหนบใกล้ชิดกันเพราะว่าต้องการให้รถต่ำนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับ แหนบที่ใกล้ชิดกันแบบนี้นะครับ ถ้าวิ่งรถเบาๆก็อาจจะแข็งหน่อยนะครับ แต่ถ้ามีถุงลมช่วยนะครับ เวลาเราวิ่งรถเบาๆเนี่ยเราก็ดันถุงลมขึ้นไปช่วยครับ พอดันถุงลมขึ้นไปช่วยปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้รถเบาวิ่งนิ่มแล้วครับ ก็จบไปอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ FC จากจังหวัดกระบี่ครับ โอ้โหมาไกลมากเลยคันนี้ ก็ทรงเตี้ยนะครับอ่ะลูกค้าอยากได้เตี้ยก็ทำให้ครับ ประมาณนี้ ลูกค้าก็เอาเพลากลับนะครับ ให้ดูทรงกันนิดนึง <laughs> อยากได้เตี้ยก็จัดให้ นี่ครับ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้เลย เตี้ยๆย่อๆครับ จัดไป สวยงามครับ ถ้าดันถุงลมขึ้นช่วยนะครับ ก็จะดีกว่านี้ เพราะว่าถ้าเราไม่มีถุงลมนะครับแหนบที่ใกล้ชิดกันก็จะทำให้รถเบาเราแข็งนะครับ นี่ฮะแหนบที่ใกล้ชิดกันนอนแบบนี้จะทำให้รถแข็งนะครับ แต่ถ้าพอมีถุงลมปุ๊บเราก็ดันถุงลมขึ้นช่วยเพราะถุงลมสมัยนี้รับน้ำหนักได้แล้ว1ตัน2ตัน3ตันเนี่ยนะถุงลมก็มีการรับน้ำหนักขึ้นช่วยได้ดังนั้นเราจะใช้ถุงลมเนี่ยวิ่งเวลารถเบารถเขาก็จะนิ่ม เวลารถหนักเราก็ให้รับกับแหนบนะครับ ของลูกค้าก็พับซุ้มมาแล้วนะครับ แล้วก็ใช้เพลาลอยแขน31ไม่ออกนะครับ ล้อไม่ออกมา ให้ดูนะครับล้อไม่ออกสบายๆ ประมาณนี้ครับ
เอาถุงมาใบนึงอะใส่พวกนี้
ก็ยังเหลือช่วงยืดหยุ่นสำหรับ แหนบกับคัสซีนะครับ ก็ต้องบอกว่ายังสามารถที่จะแบกน้ำหนักได้ครับระดับ3ตันครึ่งถึง4ตันก็พอไหวคันนี้ลูกค้าไม่ได้ไปใช้งานหนักนะครับ เราก็จัดทรงนี้ให้โอเคขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ
แล้วเดี๋ยวของพวกยูเองก็คือ เดี๋ยวท่อเนี่ยจะเป็นท่อนี้แหละ แต่ จริงๆอะในภาคกลางเนี่ยจะผ่าล่าง ออกมาปุ๊บแล้วมันจะดูเหมือนตัวแซดแล้วเราก็ต้องใส่สอดท่อตรงแล้ว แล้วพอนั้นอ่ะเอาแขนออก
ส่งงานครับ นี่อยากได้แบบเตี้ยๆย่อๆก็จัดให้ครับใส่เพลาลอยนะครับแขน31นะฮะเป็น FC จากจังหวัดกระบี่นะครับขอบคุณมากๆเลยนะฮะ เสร็จเรียบร้อยแล้วสำรวจไฟก็เรียบร้อยไม่โชว์นะครับ ยังไงก็เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ ส่งเตี้ยครับส่งเตี้ย